สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าว 47 จังหวัดที่ประกาศกักตัวเวลาเดินทางออกมาจากนอกพื้นที่นะครับ อัปเดตนะครับวันที่ 18 เมษายน 2564 เวลา 21 นาฬิกาครับ ซึ่งมีการประกาศจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ กระทรวงมหาดไทยหรือเรียกชื่อย่อว่านะครับ สบคมท ครับผม ซึ่งก็ได้โพสต์นะครับว่าจังหวัดที่มีคำสั่งประกาศให้มีการกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่รวม 47 จังหวัด อัปเดตข้อมูล 18 เมษายน 2564 เวลา 21 นาฬิกาครับ ซึ่งรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม โดย 47 จังหวัดนะครับก็ได้แก่นะครับ ภาคเหนือ 15 จังหวัดด้วยกัน ได้แก่กำแพงเพชร เชียงใหม่ ตาก นครสวรรค์ น่าน พะเยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ ลำพูน อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ลำปาง สุโขทัยครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ 5 จังหวัดด้วยกัน ได้แก่ ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี นครนายก สระบุรีครับ ภาคใต้มี 12 จังหวัดนะครับ ได้แก่กระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา พัทลุง ระนอง สงขลา สตูล และก็สุราษฎร์ธานีครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 จังหวัด ซึ่งได้แก่ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี แล้วก็อุบลราชธานีครับ ซึ่งการกักตัวนั้นเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละจังหวัด สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ www.moicovid.com ครับ ซึ่งมีการปรับปรุงข้อมูลจากสบคมท ปรับปรุงข้อมูลณวันที่ 18 เมษายน 2564 เวลา 21 นาฬิกาครับ ก็แจ้งข่าวกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็คือตอนนี้มีแล้ว 47 จังหวัดด้วยกันนะครับ เวลาจะเดินทางเข้าจังหวัดต้องมีการตรวจสอบว่าจังหวัดที่ท่านเดินทางไปนั้นมีประกาศคำสั่งออกมาอย่างไรบ้างนะครับ โดยเว็บไซต์ที่เข้าไปท่านผู้ชมก็คือ moicovid.com นะครับ เวลาเราเลื่อนคำสั่งลงมาเนาะ จะเห็นภาพปรากฏตัวนี้ เวลาเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ นี่นะฮะก็จะมีข้อมูลแต่ละจังหวัดเนาะ เช่นตัวอย่างนะผมจะเดินทางไปที่ขอนแก่นเนาะ คลิกที่ขอนแก่นปุ๊บ ก็จะมีประกาศคำสั่งจังหวัดขึ้นแบบนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เนาะ บางทีข้อมูลอาจจะเยอะหน่อยเนาะ นี่นะครับ เขาก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ เวลาที่มีการกักตัวเนาะ นี่ก็มีประกาศคำสั่ง นี่นะฮะ นี่ล่าสุดก็วันที่ 12 เมษายนเนาะ ที่ผ่านมาว่าอะไรบ้าง แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะ นี่นะฮะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วก็เลือกดูได้ท่านผู้ชมแต่ละจังหวัดนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ moicovid.com นะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าว 47 จังหวัดที่ต้องกักตัวอัปเดตวันที่ 18 เมษายน 2564 เวลา 21 นาฬิกานะครับ ซึ่งเป็นการประกาศจากกระทรวงมหาดไทยเนาะจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะครับผมก็ตรวจสอบจังหวัดที่ท่านจะต้องเดินทางไปนะครับในช่วงนี้โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ